กอดพ่อจ๋าจั่งสินอนหลับบ่ข้อยถาม เพิ่นก็กอดพ่อจ๋าอยู่หั้นล่ะ นอนกอด
โอ้ย
พ่อเพิ่นนอนหันหลัง
กินน้ำไหลเขาหิวอยู่
หึ
สวัสดีครับ
นอนอิ่มน้ำตั่ว
ฮะ
มัน มันเร่งน้ำหน้าร้อน
อืม มา มากินข้าว ซื้อก๋วยเตี๋ยวมากินกับข้าวพี่น้อง
หิวบ่หิวก็ต้องกินละ มันกระเพาะเนี่ย
ซื้อก๋วยเตี๋ยวมากินกับข้าว เอาพริกมาอีกกันนะ มันผมใส่เหมือนหรอวะ
ใส่เด้
โอ้พอพอเอา
เผ็ดเด้พริกเลา
เออ ใส่น้ำตาลนิดหน่อยนะ
ซื้อเอามาให้ข้อยใส่นำแหน่
จะไปเอามาไหม
เจ้านั่งอยู่ทางนั้นเจ้า <laughs> ยิงกันเด้นั่น
ยังเก็บแขนอยู่
เออ ข้อยสิไปเอาดอกข้าว ใส่ดอก สวัสดีจ้า พี่น้องจ้า กินข้าวกับก๋วยเตี๋ยว ข้าวเหนียวกับก๋วยเตี๋ยว
อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยเจ็บแขน เจ็บแขน
ตาหน่อยเจ็บแขนมื้อนี้
ถูบ้านถูหน้าบ้านถูขี้นก โอ้ยถูขี้นก ถูขี้นกที่แรกนี่นี่ว่าจะไปเล่นน้ำก็เลยตะหน่อยก็เลยว่าเออ
พ่อ
จ้า
จ้า
แม่เอาอันนี้เอง
กินเลยอยู่หันเด้
เอาอยู่นี่เอง <laughs>
อยู่อยู่นี่เองว่าจัน เมียเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวไว้ให้โอ้ยอยู่นี่เองว่า
บอกพ่อ พ่อกินก๋วยเตี๋ยวยายแหน่ซั้น มื้อเช้าก็กินก๋วยเตี๋ยวยาย มื้อนี้กินก๋วยเตี๋ยวยายอีกอะ เด็กน้อยเนาะ
มาเด้อก๋วยเตี๋ยวถ้วยละบาทกินกับข้าว คิดฮอดสมัยเจ้าของเป็นเด็กน้อย อืม ข้อยบ่เคยสั่งเส้นเล็กจักเทื่อ ข้อยสั่งเส้นเล็ก
เออ
บักพริกติดปาก
แซ่บอยู่บ่เส้นเล็ก
บักพริกติดปาก
ค่ะ เลียอยู่มันบ่ออก
อืม
<laughs>
ครับเด้อ ถ้า มาร้อยเอ็ด พาเขาเจ้าไปกินพาเขาเจ้าถามมาเอาเส้นหยัง เอาหยัง
เพราะว่ามันเสียงโทรศัพท์ข้อยบ่
มันมีเส้นเล็กเส้นหมี่แล้วก็เส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นบะหมี่ สั่งเส้นก๋วยเตี๋ยวก็ได้ พาเขาเจ้าถามมาเอาเส้นหยังเส้นก๋วยเตี๋ยวก็ได้ บ่เป็นกวนตีนเด้ เส้นก๋วยเตี๋ยวมันสิใหญ่กว่าเส้นเล็กนิดนึง
อีหลี
ไม่ได้เอากวนตีนเด้อ
คนร้อยเอ็ดเอิ้นเส้นก๋วยเตี๋ยวเด้อ
อืม มันสิใหญ่กว่าเส้นนี้นิดนึงนะแม่นะ หรือประตั้งตั้งเทียกับซ้ำกันนี่แหละ ทำเส้นเล็กนี่แหละ
คือจั่งป้านวลฝากข้อยซื้อ
เอาเส้นก๋วยเตี๋ยว
เอาเส้นก๋วยเตี๋ยวหั่น
อืม
ข้อยว่าบ้าแม่ใหญ่นี่
ต้องอธิบายไหม มันมาเขาอยากความอื่นเนอะ
เพิ่น เพิ่นเอิ้นเส้นก๋วยเตี๋ยวนี่
อืมเส้นเล็กเนี่ย
อืม
ประมาณเส้นเล็กเนี่ย เอ้าตีไปเส้นเล็กรถได้ไหมฮะ
อืม
คือกันนี่แหละซ้ำกันนี่แหละ เมื่อวานอากาศดี มื้อนี้
ร้อน
เต็มคาราเบล
อันนั้นเด้อพี่น้อง
นี่นะ แม่ จะว่าสิว่าหยังให้บอกก่อน
จักข้อยลืม
เนี่ยเต็มคาราเบลแปลว่าหยัง อุ้ยเก็บแล้วลูก
เฮ็ดดีๆเฮ็ดดีๆ
นั่งดีๆ อันนี้พ่อทำให้
No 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 ค่ะ อย่าไปเฮ็ดของเพิ่นเพิ่นเฮ็ดเอง
นั่งดีๆ ตักกันทันใจละมือนะ มือมือหลุยลงไป
เที่ยวสามสิบบาทบ้านเราก็พอกิน
จิ้มเหรอ ก๋วยเตี๋ยวขึ้นปีละ แต่เคยเกิดมาขึ้นปีละบาท ก๋วยเตี๋ยวในบ้านเนี่ย
แต่กี้ข้อยไปโรงเรียนถ้วยละบาท
อืม
ถ้วยละบาท อ่า ถ้วยละห้าสิบตังค์ พิเศษถ้วยละบาท
ตำบักหุ่งถ้วยละห้าสิบตังค์
ฮอนเจ็ดเม็ดบาท เจ็ดเม็ด อั่น ห้าสิบตังค์บ่ฮึ เจ็ดเม็ดบาทรึเจ็ดเม็ดห้าสิบตังค์นั่นล่ะ ข้อยจำบ่ได้ แต่กี้เรือนข้อยน้ำท่วม เรือนข้อยน้ำท่วม อั่น อ้ายข้อยใช้ไปซื้อ อั่น อ้ายรึแม่ข้อยนี่ล่ะข้อยจำบ่ได้ ใช้ไปซื้อฮอน เฮ็ดเงินเหรียญห้าสิบตังค์เหี่ยลงบันได จมลงน้ำมุดหาจั่งใดห้าสิบตังค์
เหลือหยัง
มุดหาว่าซั้น
ซุมื้อเขาเจ้าบ่ขายครกใส่ถุงเนาะ
อืม
บ่แม่นถุงนั่นเดะ
ผัด อืม ถุง
บ่แม่นถุงหิ้วเดะ
ถุงใส่ฟาง เชือกฟาง
ถุงยางหนังยางก็ได้มัด
อืม
มัดข้างหนึ่ง
แม่น แล้วก็ เอ่อ แล้วก็ อั่น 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 อิหยังนะ อิหยังนะ อือ พ่อมึงเว้าสวนก็เลยลืมเลย
คนก็ฉลาดไปเรื่อยบริษัทถุงนี่ฉลาด เออ กูผลิตถุงที่เขาเจ้าสะดวกสบาย ตักน้ำแข็งใส่ปึ๊บ สามารถมีหูหิ้ว
อยากกินน้ำน้ำมือนี้
ยกเลยครับ
พ่ออยากกินน้ำนี้
ไปอ่ะเต็มคาราเบลเลยอ่าคาราเบลเห็นปะคนนี่ขอแค่หัวหัวคิดดี
เคย อั่น ผัดหมี่ใส่ถุงบ่ ผัดหมี่ใส่ถุง
อืม
กัดดาก กับตำบักหุ่ง ยามบุญยามงานน่ะ
ซอนี่นี่อะไรไก่เนี่ยชูมีหลายอย่างที่กาลเวลากลืนมันไป
แม่น
แต่เฮาก็ลืมไปเลย
แต่กี้ข้อยขี่เกวียนไปนา ขี่เกวียนไป อั่น เลี้ยง เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย แต่กี้เรือนใดมีเกวียนนี่ โอ๊ย
อยากกิน
ข้อยข้อยขี่
เปลี่ยนก็ส่ำรถเดี๋ยวนี้ละเอ้า
อืม แพงราคาแพงส่ำกัน
อืม
แต่บ้าน บ้าน แถวบ้านข้อยมันทุกข์แหมมันมันแห้งแล้งแหมแม่ เห็นมันต้นหญ้าหญ้าสูงสูงแหม พ่อใหญ่ เฒ่าพ่อใหญ่ เลาไปเฮ็ดบ่วงแม่นบ่
อืม
บ่วงนก นก
เคยไปใส่นกขุมบ่
บ่นกคุ่มบ้านบ้านใส่นกคุ่ม บ้านข้อยใส่นกกระจอกเทศ ติดปึ๊บ ติดขาแล่นวนมัน วันนี้พ่อใหญ่ออกมาบัดนี้จับมา เฮ็ด เอาให้ขึ้นจ้ะ ขึ้นขี้อ่ะโอ้ยแล่น โดดดึงดึงดึงนกกระจอกเทศมันบินบ่ได้อ่ะ มันแล่นอย่างเดียวอ่ะ โว้ยแล่น
นกกระจอกเทศมันอยู่เมืองร้อน
ก็ บ้านเฮาตอน อันนั้นก่อนสิ เป็นอีสานเขียวแต่ก่อนมันบ่แม่นอีสานเขียว เดี๋ยว ลูกก็ได้ฮ้องไห้เนี่ยแถวนี้
เออเป็นจั่งใดเออ
มีแต่แดดมัน
ทุ่งกะลาร้องไห้น่ะ ข้อยอยากฟังประวัติอยู่ดอก ข้อยอยาก ข้อยอยากเห็นสมัยแต่กี้ที่เขามาค้างัวค้าควายไล่ข้ามทุ่งกุลาแหม
อืม
แล้วมีโจรปล้นโจรหยังซี้แหม
อืม เจ้าอยากฟังบ่ข้อยสิเล่าให้ฟัง
อืม ข้อยบ่อยากฟังเจ้าเล่า เพราะว่าเจ้าเสริมเอา
ข้อยบ่ได้เสริม จากที่บรรพบุรุษเอ่อ เพราะแต่แต่ ผู้เฒ่าผู้แก่
กิน เห็นบ่ ข้อยกินน้ำหลาย ข้อยเลยบ่อยาก
ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่น เพิ่นได้มีโอกาสล่องเรือสำเภาไปเอ่อซาอุดี พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ลา เพิ่นได้มีโอกาสไปนำเอ่อ พวกเฒ่าแก่จีนแหมไปขายของเก่าไปขายนั่นเพิ่นมีโอกาสได้ล่องเรือไป ไป ติดอยู่ซาอุดีไปซาอุดี บัดนี้ ซาอุดีมันก็ มีเครื่อง ดูดน้ำมันเนาะดูดน้ำมันดูดหยังดูดน้ำมัน เป็นอุตสาหกรรมน้ำมันแหม โอ้ บ้านเขาเจ้านี่รวยเขาเจ้าขายน้ำมัน อืม บ่อน้ำมันเขาเจ้านี่บ่มีต้นไม้เหลือไปไสมีแต่เครื่องปั๊มน้ำมันขึ้นแหม
อ้าว เจ้าคือรู้
เอ้า ก็พ่อใหญ่ลาเลามา
อีหลี
บัดนี้ พ่อใหญ่ลาเลยกลับมา กลับมาอีสานบ้านเฮาบัดนี้ เฮ็ดจั่งใดลูกหลาน ในอนาคตลูกหลานจั่งสิร่ำสิรวยคือจั่งประเทศเขาเจ้าว่าซั้น ถ้าเฮ็ดได้ลูกหลานชาวอีสานบ้านเราสิร่ำรวย เป็นมหาเศรษฐีของโลกว่าซั้น
เออ แล้วคิดบ่
อืม เลาก็เลยเกณฑ์คน ตัดต้นไม้หมดเลยหมดทุ่งกุลาเลย ทดสอบมันนะ ทดสอบพ่อใหญ่ลา ตัดต้นไม้ออกหมด
มา
ตัดต้นไม้ออก ให้มันเป็นทะเลทราย ให้มันเป็นทะเลทราย
มา
บัดนี้ มันก็แห้งแล้งบัดนี้ แห้งแล้งเหลียวไปไสก็บ่เห็น ผู้ใดหลงเข้าไปใน
พ่อ
จ้า
น้ำ
อืมน้ำเอาขึ้น ผู้ใดหลงเข้าไปก็ ซั่วสิข้ามทะเล ซั่วสิข้ามได้แม่นบ่ล่ะ บัดนี้ เขาเจ้าว่ามันแห้งแล้งหลาย
น้อง
ก็เขาเจ้าก็เลยมา อ่า
น้อง
ปิโตรเลียม ปิโตรเลียม ก็เลยมาขุดเจาะเบิ่งว่ามันมี เอ่อ น้ำมันบ่ สรุป
มี
บ่มีน้ำมันเลยครับผม บ่มีน้ำมันก็เสียแรง
น้อง
เสียแรงพ่อใหญ่ลาที่เลาไป เอ่อ เมือง นั่นล่ะ เขาเจ้าก็เลยตั้งชื่อว่า ทุ่งกุลาร้องไห้
อืม
อืม พ่อใหญ่ลาเลาก็เลยร้องไห้เสียใจว่าเจ้าของเฮ็ดบ่สำเร็จแหม
อืม อืม
อืม
ว่าบ่มีน้ำมันคือเขา
อืม บ่มีอันนั้น
น้อง น้องจ๋า เน่เน่ กินบ่นี่ เอิ้นให้แม่หน่อยพ่อ
เรื่องนี้ก็สอนให้
น้องเน่ พ่อเอิ้นให้แม่แหน่
ของบางอย่าง เราอาจสิบ่มีเหมือนเขา แต่ว่าทรัพย์บนดินเรามี ซุมื้อทุ่งกุลาเป็นอู่ข้าวอู่น้ำระดับ
รับโลก
ท็อปท็อประดับท็อปท็อปของโลก ข้าวหอมมะลิที่อร่อยที่สุด
หอมทุ่งกุลา
ในโลกก็ข้าวหอมมะลิจากทุ่งกุลา ข้าวหอมมะลิพันธุ์ดีที่สุด ก็จากทุ่งกุลาร้องไห้นี่แหละ ทุ่งกุลาร้องไห้ทุกวันนี้ไม่ได้ร้องไห้แล้วจาก มองไปทางไหนก็สบายตาเห็นท้องนาเขียวขจี
เขียว
กะกราบขออภัยนำที่ตาหน่อยเว้ามั่วเว้ามั่วเว้าให้ตลกขบขันเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นเรื่องจริงเด้อแต่งขึ้นมา
นั่นเห็นบ่ เจ้ารู้ว่าเพชรเชื่อเชื่อเลาน่ะ เลารู้ว่าเพชรเป็นคนเชื่อง่าย เลาก็เลยเว้า
แต่งแต่งเว้าคือกัน แต่ก่อนทุ่งกุลามันก็อาจสิแห้งแล้งอีหลีเนาะแต่ว่าซุมื้อบ่แห้งแล้ว
โอ้ลูกข้อยแหมเน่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 จ๋าพี่น้องเพชรไปก่อนเด้อเพชรสิเอาน้ำแข็งมาให้ให้เน่เน่กินนำ
อากาศมันร้อนไม่ใจกินเหรอ
ไปก่อนจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า